สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel EASY TEAM LIVE วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมนะครับ แล้วก็ HappyGachaDay นะครับในเกม Tengen Toppa Gurren Lagann นะครับ หรือว่าชื่อไทยนะครับ อภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์นะครับ เกมนี้จะเป็น IP จากอนิเมะนะครับ ประมาณนานมากนานเลยเหมือนกันน่าจะ10 ปีขึ้นนะครับ เมื่อก่อนก็ดังอยู่นะเรื่องนี้ผมดูอยู่ก็สนุกดี ในส่วนของเกมนะครับ เกมจะเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้นะครับ จัดทีมได้ 5 ตัวการต่อสู้ตอนต่อสู้จะไม่สามารถบังคับอะไรได้เลย พอเราวางตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็ให้มันสู้เองนะครับ แต่ว่าตำแหน่งมีส่วนสำคัญนะครับ โอเค ระบบของเกมนะครับ เรามาดูที่ตัวละครก่อนเนาะ ตัวละครของเกมนี้เขาเรียกว่ากันเมงนะครับ ก็จะเป็น หุ่นยนต์เนาะ หุ่นยนต์ แต่ละตัว จะมีเกรดเนาะ นี่นะครับ สีม่วง สีทองนะครับ สีทองนี่สูงสุด ในตู้นะตอนนี้นะครับ สามารถ อัพเลเวลได้เรามาดูตรงนี้ ก็อัปเกรดเลเวลโดยใช้เงินแล้วก็ EXP นะครับ ก็เก็บตามด่านแล้วก็ตรง AFK ไว้นะครับ ใส่อาวุธชุดป้องกันได้ 4 ชิ้นนะครับ ใส่อะไรได้ใส่อะไรได้ 4 ชิ้นนะครับ อะไรถ้าเป็นสีฟ้าจะตีบวกได้ แต่อันเนี้ยตีบวกจนครบ 3 ดาวละมันเต็มแล้วนะครับ แต่สีเขียวเนี่ยตีไม่ได้นะครับ ตั้งแต่ฟ้าขึ้นไปตีได้นะครับ แล้วก็การอัพดาวนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ใช้ตัวละครเดียวกันในการอัพ ซึ่งมันทำให้ตัวสีทองอัพยากกว่าตัวละครที่ต่ำกว่าเนาะ ในหน้าที่นี้ก็ใช้สีทองแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นทองนะ แต่เรามาดูในส่วนของสีม่วง สีม่วงมันจะหาง่ายกว่าเนาะ สีม่วงใช้ 2 ตัวในการอัพนะครับ นี่ผมมีอยู่ตัวเดียว ก็อัพขึ้นเป็น4ดาวไม่ได้นะครับ แต่ว่า สีม่วงค่อนข้างจะหายากหาง่ายกว่าสีทองเยอะนะครับเราลองอัพสีทองกัน ผมมีสีทองซ้ำอยู่2ตัว ปึ๊บ นะครับ น่าจะเป็นดาวปึ๊บ ดาวแดงอะ ค่าพลังก็โหขึ้นเยอะเลยนะ ประมาณ 30% ปึ๊บ หนึ่งดาวแดงนะฮะ เลเวลเท่าเดิม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ผมก็มี ก็อัพ ปึ๊บ แล้วก็เขามีฟังก์ชันอัพดาวทั้งหมดให้ด้วยนะ นี่เพิ่มทั้งหมดแบบนี้ ก็จะแบบจัดตัวละครที่สามารถอัพได้ให้นะครับ ซึ่งในหน้าที่เนี้ย มันคนละตัวกัน แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นธาตุเดียวกัน นี่ระบบคล้ายๆกับ AFK นะครับ ก็เกม AFK Arena เนาะ ที่สามารถเอาตัวธาตุเดียวกันมาอัพได้ แต่ในเป็นเฉพาะในบางขั้นเท่านั้นนะครับ นี่นะ ไอตัวนี้ก็หาธาตุลม มาอีก2ตัว นะครับ ผมมี1ตัวก็จะกลายเป็น5ดาวนะครับ ต่อไปเราไปดูหน้าจอกัน เดสก์ท็อปกัน มี AFK ไว้ครับ ตรงนี้ทิ้งไว้ก็มารับของได้ แล้วก็โหมดต่างๆของเกมนะฮะ ตรงนี้โหมดผจญภัย ซ้ายมือนะครับจะเป็นเมนูก็มี arena นะครับปึ๊บเข้าไปก่อน มันจะมีหลายซีซั่นเลยนะนี่ยังไม่เปิดเปิดอันเดียวก็เข้าไปสู้กับ ทีมที่เขาตั้งไว้นะครับค่าพลังลบของเราค่าพลังลบของเขานะครับ ปึ๊บรีได้นี่ตรงนี้ง่าย จัดทัพได้5ตัวนะครับ การจัดตัวละครก็นี่ครับ5ตัวนี้ จัด auto ได้ปึ๊บ นี่ทีมล่าสุดของผมนะครับยืนยันไว้ค่าพลังลบอยู่ตรงนี้ครับผมก็ นี่เป็นทีมกันบ้านนะครับส่วนทีมต่อสู้ก็กดเข้าไปสู้ได้เลยนะครับ นี่ arena ท้าทายจำลองเป็นเหมือนหอคอยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่30นะครับ ก็ตอนนี้หลักๆก็จะมีพวกเพชรพวกEXP ให้นะครับ ต่อไปตรงสร้างเมืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเนี่ยทอยลูกเต๋าพอเราทำภารกิจเรียบร้อยไปเรื่อยๆนะครับเล่นเกมไปเรื่อยจะได้ลูกเต๋ามาก็เอามาเดินนะครับ นี่ รับตามภารกิจ เฮ้ยมีรีโมทด้วยรีโมทผมไม่เคยได้เลย ลูกเต๋ารีโมท โอเคผมมีลูกเต๋าธรรมดา1ลูกก็ กลิ้งไป เป็นเหมือนโบนัสครับตรงเนี้ยให้เข้าคอยมาเช็คคอยเข้ามาเช็คนะฮะรีโมทปุ๊บ โอ้เลือกได้แฮะ ผมต้องการ1 2 3อันนี้เป็นอะไร4 5 6มันยังไม่ผ่านเอา3แล้วกัน เป็นข้อเสนอนะครับขายของแบบลดราคาให้เรา ก็เอาไว้ก่อนนะ โอเคต่อไปอันซ้ายสุดล่างสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนด่านนะครับตะลุยไปเรื่อยๆสามารถเลือกทางเดินได้นะครับแต่ว่าพอเราเดินทางบนน่ะทางล่างก็จะถูกตัดขาดไปนะครับ ตรงนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น กดเข้าไปก่อน ตอบคำถามนะครับ ให้ระมัดระวัง อันนี้ก็เลือกบนล่างนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นอันกลางจะเป็นเลือกกันเมง1ตัวนะครับ ผมไม่เอากันเมงแล้วกัน อันนี้ง่ายครับถ้าเป็นตัวหัวกะโหลกเล็กในง่ายตัวนี้ยาก ตัวนี้จะยากกว่าเลเวล31นะครับ แต่ของจะดีกว่านี่เลเวล28ครับ นะครับ โอเคไปอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพอสุดท้ายก็จะเป็นบอสครับเรามีของรางวัลนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่อง story หลักนะ ตรงนี้พอเข้ามาแล้วนะครับมันจะให้สู้เลยแล้วก็บางอันก็จะเป็นให้พูดนะครับแต่ว่าไม่สามารถกลับไปฉากเก่าที่เราเคยเล่นได้นะครับ การวางนี่นะครับก็เลือกวางได้5ตัวครับในส่วนของความได้เปรียบตรงธาตุโบนัสธาตุจะอยู่ตรงนี้ครับวางธาตุเดียวกัน3ตัวจะได้งี้ แล้วก็ 3 กับ 2 ตัวจะได้แบบนี้นะครับ นี่3แล้วก็2นะครับ2ธาตุนะครับ แล้วก็4ตัวจะได้นี่เปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับ แล้วก็5ตัวอย่างละตัวครับ นี่นะครับ แล้วก็เหมือนกันทั้งหมด5ตัวนะครับ ตามนี้ ของผมผมใช้ตรงนี้3ตัว มีไฟ3แล้วก็น้ำ1ลม1นะครับ สลับวางได้ตามตำแหน่ง กันเมงแต่ละตัวจะมี ระยะยิงไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้อาจจะยิงแค่แถวหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยอาจจะยิงแถวหน้ากับแถวหลังนะฮะต้องมาดูระยะยิงของแต่ละตัวแล้วก็จัดทีมให้สมดุลนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับจู่โจม ด้านล่างนะครับ แถบด้านล่างจะเป็นลำดับการโจมตีครับ ตอนสู้เราทำอะไรไม่ได้เลย เป็นเหมือนไอดอลเลยครับ ตอนต่อสู้ แต่ cutscene โอเคอยู่ ดูดีอยู่ฮะ คือตัวหน้าเนี่ย ต้องแข็งจริงๆอ่ะ ถึงจะตายไปแล้วเหลือตัวเดียว ถ้าผ่านก็คือผ่านนะครับ เป็นแบบแนวไอดอลเลย สว่านทะลวงสวรรค์ครับ เรียบร้อย ระบบการต่อสู้นะครับ ระบบต่างๆก็ประมาณนี้ ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay ละ ผมเล่นเกมเนี้ยมาได้ 1 วันนะครับ ก็เก็บเพชรมาได้ 7,576 เม็ดนะครับ แล้วก็ สว่าน อันนี้เป็นเหมือนตัวสุ่มนะครับ 48 ใบ ตู้นะครับ มีอยู่ 3 ตู้ ตู้แรกก็เป็นตู้ธรรมดา ตู้ที่ 2 เป็นตู้ธาตุนะครับ ตู้ที่ 3 เป็นตู้แต้มเพื่อนนะ อันสุดท้ายผมยังไม่เปิดนะครับ ต้องผ่านด่านไปก่อน เรามาดูตู้นี้ ตู้นี้สามารถสลับได้ เขาจะรีให้เป็นวัน ตรงนี้จะเป็นธาตุ แต่ผมไม่มีนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครมีก็อยากได้ธาตุอะไรก็มาสลับ แต่การสลับน่าจะเสียเพชร นะฮะ โอเค ผมตู้ธรรมดาแล้วกันวันนี้ ตู้ธรรมดาเรทจะอยู่ที่ 5 ดาวเยอะอยู่นะ 4.5 3 ดาว 45% นะครับ แล้วก็ 2 ดาวคือสีฟ้าเนี่ย 50% โดยรวมแล้ว2กับ3ดาวก็น่าใช้นะครับเกมนี้ นี่นะครับ5ดาว เยอะอยู่นะ5ดาวตัวละคร5ดาว แล้วก็ ใส่3ดาว แล้วก็2ดาวครับ เท่าที่ดูนะครับ มันจะมี5ดาวปลอมด้วย ตัวนี้ คืออัพมาจาก3ดาว นี่นะครับ โอเค 4.5% ครั้งที่1นะครับ48ใบไป เอาจากในการ์ตูนไปเลยนะฮะ cutscene มาเลยเต็มๆเพียงแต่ไม่เอาเสียงมาเท่านั้น ปึ๊บ สองม่วง สองม่วงนะครับต่อไป คือถ้าครบ200ครั้งมันมีมุมซ้ายนะครับ200ครั้ง skip เลยโอ้1ทอง เอ็นกินะฮะ ธาตุไฟด้วย โอเคขอดูเอ็นกิหน่อยดิ นี่นะครับ มันมีความคืบหน้าตรงนี้ด้วย ครบ100ใบนะครับเขาจะแจกใบ สุ่ม ตัวทอง1ตัว ดูเอ็นกิหน่อยดิ ปึ๊บ ตัวนี้นะฮะ เป็น5ดาวแท้ไม่มีตัว4ดาวนะครับแล้วก็3ดาวโอเค ต่อไปครับ ปึ๊บ โอ้โห3ม่วงครับต่อ3ม่วงอีกละ โอเคต่อไปก็เพชร 2,700 เม็ดต่อ10ครั้งนะครับ เหลือสว่านอีก8แล้วก็61นะครับ ไปเลย เป็นการซื้อสว่านแฮะ แล้วก็สุ่มไปเลย ปุ๊บ1ตัวนะครับกุเรลากัน ตัวพระเอก ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นตัวใหม่ครับกุเรลากันเล็ก จี กันเมงเอ้ยไม่ใช่อันนี้พี่ไม่ใช่เอ็นคีดูนะฮะ แปลกดีตัวนี้เหมือนอุลตร้าแมน โหครั้งนี้ดีนะครับได้2ต่อไปก็อัญเชิญไม่ได้นะครับ เรากลับไปดูกันก่อน ผมเหลืออีก19ครั้งเนี่ยแต่ว่ามีแค่8นะครับโอ้ ไม่ถึงแฮะ ต้องทีละ1แล้วล่ะ อึ๊บทีละ1โอ้ย2 3ดาว 2 ดาว 3 ดาวครับ 2 ดาว โอ้โห เหลือก็300ผมทีละใบไปเลย 3 3 โอ้ยอันสุดท้าย เอ้ย2 ดาว ไม่ใช่สุดท้ายดิหมดยังมีอีกเหรอ ไปได้อีกครับ2 ดาว สุดท้ายจริงๆแล้ว3 ดาวหมดแล้วครับ โอ้โหไอ้ตรงนี้เหลืออีกนิดเดียวอีก4 ใบนะครับ โอเคนะครับ ก็เรทอยู่ที่ 4.5% นะครับก็ดูเหมือนจะเยอะนะแต่ผมได้มาไม่กี่ตัวเอง เอาละครับสำหรับเกมนี้ก็โหลดได้สโตร์ไทยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม